โซเชียลพูดเป็นเสียงเดียวกันหลังเห็นตงตงคืนสงกรานต์ที่ไร้เบส สงกรานต์ปีนี้คู่รักเบสและตงตงเงียบเหงาสุดๆ เหตุต่างฝ่ายต่างกลับบ้านเกิดตัวเอง และออกเที่ยวลำพังไร้เงาอีกฝ่ายตามมาโชว์คลั่งรัก ให้เห็นเหมือนทุกปีที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสข่าวรักร้าวที่เริ่มดังกระหึ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะฝั่งของสาวเบสที่ถึงขั้น unfollow และลบรูปคู่หนุ่มตงตงทิ้งเกลี้ยง ในขณะที่ฝ่ายชายในช่วงสงกรานต์นี้ก็ได้กลับบ้านเกิดที่จังหวัดมหาสารคาม ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆ มีแฟนๆ ได้เข้าไปขอถ่ายรูป และต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน หลังเห็นตัวจริงว่า เจอตัวจริงตงๆ ก็คือหล่อและขาวออร่า แถมนิสัยดีมากไม่หยิ่งเลย ที่สำคัญไม่เห็นร่องรอยความเศร้ายังคงเล่นน้ำและแฮงเอาท์กับเพื่อนๆ ปกติ